สำหรับการลงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ ข่าวนะครับ ไปลงข่าว ลงนิตยสาร ออกอีเวนต์ รวมถึงการออกทีวีนะครับ ก็คือเราจะต้องเอาไปรวมในที่ที่เราสามารถค้น ข้อมูลได้ แล้วก็เราสามารถนำรูปกลับมาใช้ได้ เข้าไปที่ Google Drive นะครับ ซึ่งพอเข้าไปที่ Google Drive เนี่ย ก็จะอยู่ เอ่อ เราก็จะไปเข้าไปที่ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอส เอฟ สอง นะครับ ภาพเรื่องราวความสำเร็จของ Smile Feet ซึ่งตรงนี้พอดับเบิลคลิกปุ๊บเนี่ย มันจะอยู่ที่สี่อันแรกเลยนะครับ สี่อันแรกที่เป็นบวก ศูนย์ สี่ เอ นี่คือความภูมิใจของที่ได้ถวายงานที่สมเด็จพระเทพนะครับ ศูนย์ สี่ บี ตั้งแต่ ศูนย์ สี่ บี C และ D อันนี้สำคัญ ศูนย์ สี่ บี คือการออก อากาศและออกรายการทีวีต่างๆ คลิกเข้าไปเลยนะครับ จะเห็นว่าเริ่มเรียงข้อมูลเข้าไปให้แล้วคือ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าเจ็ด Big Start นะครับ อันนี้ของ Big Start นะครับ เราก็จะเห็น อ๋อ ตั้งแต่ สิบสี่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ อันนี้ของ True นะครับ สี่สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นรายการสโมสรสุขภาพ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด ห้าเจ็ด ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นระบบให้ถูกต้องคือ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าห้าเจ็ด นะครับ รายการสโมสรสุขภาพ ตอนนี้นี่เริ่มทำไว้ให้แล้วนะครับ ในบางส่วนนะครับ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าห้าหก นะครับ ก็อันนี้คือ ยี่สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าห้าเจ็ด นะครับ ก็พยายามแก้หรือไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ หาข้อมูลไปเรื่อยๆ อย่างเช่นออกของสยามยูนะครับ ก่อนนี้ก็จะเป็นเทปที่เขาเป็นสองตอนนะครับ ก็ ลองหาดูว่าจะเจอวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ใส่วันที่ลงไปนะครับ แล้วก็รายการ Innovation ไนน์ เป็นต้นครับ นี่คืออันนี้คือออกรายการของทีวี ก็นับรวมดูนะครับ ว่าทั้งหมดว่ามีกี่รายการนะครับ อันที่สอง ถัดมาก็คือเรื่องของนิตยสาร ข่าวหนังสือพิมพ์ เกี่ยวกับเรื่องของเว็บ ก็คือเป็นพวก เป็นพวกข่าวต่างๆ หรือว่าที่อยู่ในเว็บไซต์อะครับ บางทีมันจะเป็นข่าวที่อยู่ในเว็บไซต์อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็ต้องเข้าเข้าไปหาข้อมูลนี้ก็เริ่มอาจารย์ก็เอาเข้ามาใส่ให้บ้างแล้วนะครับ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าแปด ในข่าว เรื่องของแผ่นรองรองเท้านะครับ ประชาชาติ Health Choice นะครับ อันนี้ Health Channel Magazine มันเป็นของเดือนกรกฎาคม สองพันสิบสี่ นะครับ ก็เราก็จะแก้ออกมาเป็น อย่างเงี้ยเราก็ต้องควรก็ต้องแก้มาเป็น กรกฎาคมนะครับ กรกฎาคมนะครับ เขียนตัวย่อไปก่อนก็ได้ สองห้าห้า เจ็ด นะครับ เป็นต้นเกินเป็นของเดือนกรกฎาคมเนี่ยเราต้องรีบแก้ ให้มันให้มัน อยู่ในระบบให้ดีด้วยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ไล่มาเรื่อยๆก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของฐานเศรษฐกิจกรุงเทพข่าว เอส เอ็ม อี อะไรพวกนี้ก็หนังสือสุขสุขกายสบายใจพวกนี้พยายามเอากลับมาในระบบให้ได้นะครับ ใส่ให้ถูกต้องเราจะได้นับได้ถูกนะครับของ Hot Golf อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดมาก็คือ รวมภาพอีเวนต์ส่วนใหญ่แล้วตรงนี้คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอีเวนต์งานออกบูธงานอะไรต่างๆตรงนี้คือตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตอนนี้มันมีบางอันที่มันหลุดอยู่ยังไม่ครบนะครับ ซึ่ง ยังไม่ได้เอามาใส่ในระบบดู สองพันสิบสี่ นะครับก็จะมีตรงนี้ตรงนี้ยังเป็นระบบที่ไม่ดีเพราะว่าตัวเลขเนี่ยตัวเลขของวันที่นะครับ ก็คือ มันดันไปอยู่ข้างหลังอยากให้เป็นตัวเลขของวันที่มาอยู่ด้านหน้าเพราะเวลาการ search หรือหาข้อมูลมันจะง่ายกว่า นะครับ ก็เป็น เอ่อนี่สิบสองเดือนเก้าปีห้าเจ็ดอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็เอาเป็นสิบสองก็เนี่ยก็ต้องเอาสิบสองเดือนเก้าปีห้าเจ็ด ตรงนี้นะครับ เอาไว้ด้านหน้านะครับ นะอันนี้ก็เป็น รายการ Health Talk ทั้งหมดเลยนี่ให้ใช้รหัสอย่างนี้ก็น่าจะดีกว่านะครับสิบสองขีดล่างศูนย์เก้าขีดห้าเจ็ดนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูปที่สำคัญจะเห็นว่าจริงๆแล้วพยายามเลือกทั้งหมดเนี่ยก็คือในอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเลือกเฉพาะรูปที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์ รูปที่บ่งบอกถึงงานนั้นได้ดีนะครับงานอื่นไม่มีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเอามาใส่ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะรูปที่เกี่ยวเรื่องของ เห็นชื่อเห็นป้ายหรืออะไรพวกนี้เห็นทีมงานพวกนี้นะครับเห็นคนบรรยายอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องเอากลับมาให้ได้ นะครับตรงนี้ก็แก้กลับมานะครับแก้กลับมาข้อมูลพวกนี้แก้กลับมาทั้งหมดนะครับ อันนี้ของปี สองพันสิบห้า นะครับ นะครับก็ ไล่ทำอย่างนี้ทั้งหมดนะครับรูปงานออกบูธที่อันนี้นี่ที่ยังขาดนะครับที่ต้องใส่ก็คือของ Halliburton นะครับใส่เข้าไปแต่ก็ไม่ได้รูปทั้งหมดนะครับเลือกเฉพาะบางอันบางรายการของ Halliburton ที่ ดูโอเคใส่เข้าไปนะครับโดยหลักการคือผมมองดูที่ประมาณสักสิบรูปนะครับในเกี่ยวกับเรื่องของ สิบ สิบถึงสิบห้า รูปนะครับที่จะใส่เข้าไปในภาพกิจกรรมคัดเลือกมาแล้วนะครับ ถัดมาข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ อีเวนต์เนี่ย ก็คือมันจะอยู่ที่ Facebook นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีภาพไหนที่เราไม่ได้นะครับ ที่เกี่ยว กับตรงนี้นะครับ ให้ไปเอาที่ Facebook นะครับ Facebook ก็จะมีข้อมูลพวกนี้อยู่นะครับ ไปดึงกลับมาแล้วเราก็จะได้ลำดับนะครับ ที่ถูกต้องก็คือตามวันเวลาอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับให้ดูนิดนึงก็คือว่า อาจารย์ใส่บันทึกไว้ให้ด้วยนะครับ ก็คือ เอ่อสำหรับ สาม รายการนั้นนะครับ ที่เป็น ศูนย์ สี่ บี ศูนย์ สี่ ซี ศูนย์ สี่ ดี ที่เป็น เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของงานบรรยายต่างๆ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ อันนี้ จะเห็นว่าคือ Big Start ใช่ไหมครับ ที่ไปออกข่าวนะครับ เราก็จะเอามาใส่ในตัว Excel นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว Excel คือเราจะได้รวมข้อมูลได้ง่ายหน่อยนะครับ ก็บันทึกข่าวงานแถลงหรืออีเวนต์ต่างๆเข้ามาที่ Excel นี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ตอนนี้เริ่มทำให้เป็นระบบมากขึ้นนะครับ อาจารย์ให้ใส่รายละเอียดอันนี้คือรายละเอียดนะครับ ลงไว้นะครับ เพจวางไว้เลยนะครับ อันนี้คือ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เอ่อ มกราคมนะครับ Big Start อันนี้ เอามาวาง เอาข้อมูลนี้มาวางไว้ด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นรายการทีวีนะครับ ใส่เลขหนึ่งลงไปนะครับ อันนี้เป็นรายการทีวีนะครับ ก็ใส่เลขหนึ่ง มี reference ไหมว่า Big Start ออกออกเอ่อเว็บไซต์อะไรนะครับ ก็เอามาใส่ลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ ก็อย่างเงี้ยเป็นต้น ถัดมาอย่างเช่นถ้าเกิดว่าอันนี้คือต้องค่อยๆเริ่มทำนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของนิตยสารหนังสือพิมพ์นะครับอ่าอันนี้แถลงข่าวนะครับ อันนี้แถลงข่าวของประชาชาติธุรกิจ โอเคอาจารย์ก็มาวางไว้ แต่จริงๆเนี่ยสุดท้ายคือมันต้องถูกเรียงตามวันวันที่ด้วยนะครับ นี้ก็มาวางไว้ตรงนี้แทน โอเคนะครับ อันนี้เป็นประชาชาติธุรกิจใช่ไหมครับ อันนี้เป็นข่าวถูกไหม ข่าวก็คือเรื่องของเอ่อ news ข่าวนะครับ ก็ลงไปในนี้ครับ นะครับ วี ไอ พี นี่คืออะไรอย่างเช่นตอนนั้นที่เราถวายงานสมเด็จพระเทพหรือว่าบุคคลสำคัญที่เราได้จัดนะครับ